หากรับชมรับฟังการทำนายแล้วชื่นชอบเพื่อเป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แก่กัน ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สำหรับในเดือนเมษายน 2568 นี้ 1 ใน 3 อันดับสุดยอดราศีที่จะมีโอกาสมีลาภลอยแบบไม่รู้ตัว อันดับที่ 3 ได้แก่ ราศีตุลซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวราศีตุลจะมีโชคชะตา มีโชควาสนา มีโชคลาภที่ดีจะมีโชค มีลาภ มีโอกาส เป็นที่ชื่นชอบ ชื่นชมของคนโดยทั่วไป จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีสถานะทางการเงินที่ดี จะได้รับดอกเบี้ย ดอกผล ผลกำไร ตามที่ตั้งใจและในช่วงนี้นะครับ ถ้าหากมีปัญหาก็จะสามารถบริหารและดำเนินการสิ่งต่างๆได้สำเร็จด้วยดี รวมทั้งนะครับจะได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนจากญาติพี่น้อง ส่งผลให้อยากจะซื้ออะไรได้ซื้อ อยากจะกินอะไรได้กิน อยากเที่ยวที่ไหนก็ได้เที่ยว นอกจากนี้จะมีโอกาสได้รับเงินรางวัลของรางวัลจากผู้ที่ตนเคารพนับถืออีกด้วยสำหรับในส่วนของการเสี่ยงโชค โชคลาภ ลาภลอยนั้นนะครับ ถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวาง มาขวางกั้น มาตัดรอน มีบุญกุศล กุศลกรรม เป็นเหตุเป็นปัจจัย ช่วยส่งเสริม สนับสนุน หนุนนำ ถึงวาระ ถึงเวลา ถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสมก็จะทำให้มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังสมปรารถนา มีโอกาสที่จะมีลาภลอยไม่รู้ตัว และจะมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองจากญาติพี่น้องของตน ดังนั้นนะครับ แนะนำว่าควรคิดพิจารณา พินิจพิเคราะห์ไตร่ตรองอย่างละเอียดรอบคอบ ให้ความสำคัญสนใจใส่ใจในสิ่งต่างๆ ในเรื่องราวต่างๆ ในรายละเอียดต่างๆ ที่มีความสัมพันธ์กัน หรือมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันให้มากกว่าปกตินะครับก็อาจทำให้มีโอกาสได้รับโอกาสได้เห็นโอกาสในเรื่องของโชคลาภลาภลอย และการเสี่ยงโชคได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็จะเป็นไปตามบุญ ตามกรรม ตามกุศลที่มีที่ได้กระทำที่ได้สะสมไว้ของใครของมันด้วยนะครับ ที่สำคัญจะต้องสำรวมควบคุม พัฒนาตน ทั้งกาย วาจา ใจให้คิดดี พูดดี ทำดี สะสมบุญบารมี บุญกุศลให้มากจะต้องสร้างบุญ สร้างกุศล โดยไม่หวังผลตอบแทน ทำโดยความตั้งใจ ทำโดยความบริสุทธิ์ใจ สิ่งใดก็ตามที่เป็นของเรา สิ่งใดที่จะต้องได้ เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงโอกาสที่เหมาะสม ก็ย่อมได้ ย่อมมี ย่อมเป็นไป ตามเหตุตามปัจจัยนะครับ และเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล เพิ่มโชค เพิ่มลาภ เพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆ ให้มากขึ้น เพิ่มขึ้น ในช่วงเวลานี้ แนะนำให้ไปบริจาคเงินให้องค์กรสาธารณกุศล มูลนิธิต่างๆ ที่ช่วยเหลือดูแลเด็กพิการ ผู้พิการ ที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวัง มีโชค มีลาภ ได้เงินได้ทอง สมดังใจ ตามที่ต้องการ ตามที่ปรารถนาแล้ว นอกจากการถือศีล ทำบุญทำทาน ตักบาตร สวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิ วิปัสสนาเจริญสติ ที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้ว แนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทาน บริจาคเงิน เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล เพิ่มบุญเพิ่มบารมี อะไรที่ได้มาโดยง่าย ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สิน ก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไป หรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับ ดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก 10% จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศล แต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ สำหรับในเดือนเมษายน 2568 นี้ 1 ใน 3 อันดับสุดยอดราศีที่จะมีโอกาสมีลาภลอยแบบไม่รู้ตัว อันดับที่ 2 ได้แก่ ราศีพิจิก ซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวราศีพิจิกจะมีโชคชะตา มีโชควาสนา มีโชคลาภที่ดีจะได้โชคได้ลาภจากการจัดการควบคุมดูแลทางด้านการเงิน จะได้รับดอกเบี้ย ดอกผล ผลกำไรที่ดี จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ มีเงิน มีทองตามที่ตั้งใจไว้ และในช่วงเวลานี้นะครับ ถ้าหากเจอปัญหาก็จะสามารถจัดการปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อย่างไร้ที่ติ อีกทั้งจะได้รับความห่วงใยใส่ใจ ความปรารถนาดีจากญาติพี่น้องทำให้สามารถเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้อย่างสุขสบายนอกจากนี้นะครับจะมีโอกาสได้สิ่งของมีค่ามีราคาจากผู้ที่ตนเคารพนับถืออีกด้วยสำหรับในส่วนของการเสี่ยงโชค โชคลาภ ลาภลอยนั้นนะครับ ถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวาง มาขวางกั้น มาตัดรอน มีบุญกุศล กุศลกรรม เป็นเหตุเป็นปัจจัย ช่วยส่งเสริม สนับสนุน หนุนนำถึงวาระถึงเวลาถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสม ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังสมปรารถนา มีโอกาสที่จะมีลาภลอยไม่รู้ตัว และจะมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองจากญาติพี่น้องของตน ดังนั้นนะครับ แนะนำว่าควรคิดพิจารณา พินิจพิเคราะห์ไตร่ตรองอย่างละเอียดรอบคอบ ให้ความสำคัญสนใจใส่ใจในสิ่งต่างๆ ในเรื่องราวต่างๆ ในรายละเอียดต่างๆ ที่มีความสัมพันธ์กัน หรือมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันให้มากกว่าปกตินะครับก็อาจทำให้มีโอกาสได้รับโอกาสได้เห็นโอกาสในเรื่องของโชคลาภลาภลอย และการเสี่ยงโชคได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็จะเป็นไปตามบุญ ตามกรรม ตามกุศลที่มีที่ได้กระทำที่ได้สะสมไว้ของใครของมันด้วยนะครับ ที่สำคัญจะต้องสำรวมควบคุม พัฒนาตน ทั้งกาย วาจา ใจให้คิดดี พูดดี ทำดี สะสมบุญบารมี บุญกุศลให้มาก จะต้องสร้างบุญ สร้างกุศล โดยไม่หวังผลตอบแทน ทำโดยความตั้งใจ ทำโดยความบริสุทธิ์ใจ สิ่งใดก็ตามที่เป็นของเรา สิ่งใดที่จะต้องได้ เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงโอกาสที่เหมาะสม ก็ย่อมได้ ย่อมมี ย่อมเป็นไป ตามเหตุตามปัจจัยนะครับและเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศล เพิ่มโชค เพิ่มลาภ เพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆ ให้มากขึ้น เพิ่มขึ้น ในช่วงเวลานี้ แนะนำให้ไปบริจาคเงินให้องค์กรสาธารณกุศล มูลนิธิต่างๆ ที่ช่วยเหลือดูแลเด็กพิการ ผู้พิการ ที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวัง มีโชค มีลาภ ได้เงินได้ทอง สมดังใจ ตามที่ต้องการ ตามที่ปรารถนาแล้ว นอกจากการถือศีล ทำบุญทำทาน ตักบาตร สวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิ วิปัสสนาเจริญสติ ที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้ว แนะนำนะครับ ให้ไปทำบุญทำทาน บริจาคเงิน เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล เพิ่มบุญเพิ่มบารมี อะไรที่ได้มาโดยง่าย ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สิน ก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไป หรือสูญเสียไปได้ง่ายเช่นกันนะครับ ดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก 10% จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศล แต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ สำหรับในเดือนเมษายน 2568 นี้ 1 ใน 3 อันดับสุดยอดราศี ที่จะมีโอกาสมีลาภลอยแบบไม่รู้ตัว อันดับที่ 1 ได้แก่ ราศีพฤษภซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวราศีพฤษภจะมีโชคชะตา มีโชควาสนา มีโชคลาภที่ดี จะมีโชค มีลาภ มีโอกาสสร้างเนื้อสร้างตัวได้โดยง่าย จะได้รับดอกเบี้ย ดอกผล ผลกำไรตามที่คิดไว้ และจะมีโอกาสประสบความสำเร็จเป็นที่รู้จักเป็นวงกว้างถ้าหากในช่วงเวลานี้พบกับปัญหาก็จะสามารถบริหารและดำเนินการสิ่งต่างๆได้อย่างไร้ที่ติ รวมถึงจะได้รับความรักความเมตตากรุณาจากญาติพี่น้องนะครับ ซึ่งจะส่งผลทำให้สามารถใช้จ่ายกินอยู่ได้อย่างสุขสบาย สมดังใจนอกจากนี้จะมีโอกาสได้รับของที่ระลึกของขวัญของฝากจากผู้ที่ตนเคารพนับถืออีกด้วยสำหรับในส่วนของการเสี่ยงโชค โชคลาภ ลาภลอยนั้นนะครับ ถ้าหากไม่มีเวรมีกรรมมาเป็นอุปสรรคขัดขวาง มาขวางกั้น มาตัดรอน มีบุญกุศล กุศลกรรม เป็นเหตุเป็นปัจจัย ช่วยส่งเสริม สนับสนุน หนุนนำ ถึงวาระ ถึงเวลา ถึงโอกาสที่เหมาะที่ควรที่เหมาะสม ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะสำเร็จสมหวังสมปรารถนา มีโอกาสที่จะมีลาภลอยไม่รู้ตัว และจะมีโชคมีลาภได้โชคได้ลาภได้ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองจากญาติพี่น้องของตน ดังนั้นนะครับ แนะนำว่าควรคิดพิจารณา พินิจพิเคราะห์ไตร่ตรองอย่างละเอียดรอบคอบ ให้ความสำคัญสนใจใส่ใจในสิ่งต่างๆ ในเรื่องราวต่างๆ ในรายละเอียดต่างๆ ที่มีความสัมพันธ์กัน หรือมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันให้มากกว่าปกตินะครับก็อาจทำให้มีโอกาสได้รับโอกาสได้เห็นโอกาสในเรื่องของโชคลาภลาภลอย และการเสี่ยงโชคได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็จะเป็นไปตามบุญ ตามกรรม ตามกุศลที่มีที่ได้กระทำที่ได้สะสมไว้ของใครของมันด้วยนะครับ ที่สำคัญจะต้องสำรวมควบคุม พัฒนาตน ทั้งกาย วาจา ใจให้คิดดี พูดดี ทำดี สะสมบุญบารมี บุญกุศลให้มาก จะต้องสร้างบุญ สร้างกุศล โดยไม่หวังผลตอบแทน ทำโดยความตั้งใจ ทำโดยความบริสุทธิ์ใจ สิ่งใดก็ตามที่เป็นของเรา สิ่งใดที่จะต้องได้ เมื่อถึงเวลา เมื่อถึงโอกาสที่เหมาะสม ก็ย่อมได้ ย่อมมี ย่อมเป็นไป ตามเหตุตามปัจจัยนะครับ และเพื่อเป็นการสร้างบุญ สร้างกุศล เพิ่มโชค เพิ่มลาภ เพิ่มโอกาสให้ได้รับสิ่งดีๆ ให้มากขึ้น เพิ่มขึ้น ในช่วงเวลานี้ แนะนำให้ไปบริจาคเงินให้องค์กรสาธารณกุศล มูลนิธิต่างๆ ที่ช่วยเหลือดูแลเด็กพิการ ผู้พิการ ที่สำคัญหากประสบความสำเร็จสมหวัง มีโชค มีลาภได้เงินได้ทอง สมดังใจ ตามที่ต้องการ ตามที่ปรารถนาแล้ว นอกจากการถือศีลทำบุญทำทาน ตักบาตร สวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิ วิปัสสนาเจริญสติที่ควรจะกระทำให้สม่ำเสมอแล้ว แนะนำนะครับให้ไปทำบุญทำทาน บริจาคเงิน เพื่อเพิ่มความเป็นสิริมงคล เพิ่มบุญเพิ่มบารมี อะไรที่ได้มาโดยง่าย ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภหรือทรัพย์สิน ก็ย่อมมีโอกาสที่จะหมดไป หรือสูญเสียไปได้ง่าย เช่นกันนะครับ ดังนั้นควรที่จะแบ่งสรรปันส่วนอย่างน้อยสัก 10% จากเงินรางวัลที่ได้รับมาจากสิ่งที่ได้รับมานำไปบริจาคทำบุญทำทาน สร้างบุญสร้างกุศล แต่ถ้าหากมีจิตศรัทธาอยากบริจาคมากกว่านั้นก็ยิ่งดีนะครับ